ต้องขอลิขสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามชมช่องสวนสบายสบายอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมสวนสบายสบายประมาณ 1 ทุ่มเศษแล้วครับ เรามาชมสวนกันตอนกลางคืนนะครับ <laughs> นี่ครับเพื่อนๆของผมดูครับเพื่อนๆโอ้โหอยู่กันเยอะแยะเลยครับโอ้โหชัยโยหน่อยเร็ว
เย้
โอ้โห ที่สวนสบายสบายบรรยากาศสบายๆช่วงประมาณ1 ทุ่มเศษนะครับ ป้าดโต
หนึ่งทุ่มบวกอีก2 ชั่วโมง
<laughs> วันนี้มาประชุมนอกสถานที่นะครับ เหล้าเบียร์ไม่มีครับ เราไม่กินเหล้าไม่กินเบียร์ เรากินไก่ครับ วันนี้เรากินไก่แล้วก็มีน้ำส้มนะครับ แล้วก็มีน้ำชานะครับ น้ำชา ดื่มชาตอนกลางคืนนะครับ โอ้นี่ท่านไกรลาดนะครับ นั่นน้อง อีหยังเลย น้องกาว นั่น ไอเรียกกันเลยนะไอพงดีกว่าพง <laughs> ไอเอก
ตอนนี้จะลืมชื่อหมดแล้ว
<laughs> เฮ้ยทำไมกล้องมันไม่ชัดเลยเนี่ยมันเป็นไรเนี่ยผู้ช่วยดูกล้องเนี่ย นี่ไม่ชัดเลยอ่ะมันเป็นไรเนี่ย
บ่เป็นแบตจะหมดบ่
เออ
เอาเมื่อกี้ยังดี
โอ้กล้องยังดีอยู่ตะกี้นี่
จบก็ลบทิมเฮาก
ล้องไม่ดีไม่เป็นไรครับ คนในกล้องดีกว่า
อ๋อ กล้องไม่ดีไม่เป็นไรครับ แต่คนในกล้องเนี่ย สติยังดีอยู่ครับเพื่อนๆ <laughs>
ใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้ บรรยากาศดีทีเดียวครับ ในสวนสบายๆวันนี้นะครับ
เชิญครับ
บรรยากาศในสวนสบายๆช่วงประมาณทุ่มเศษๆนะครับ คืนนี้ ฟ้าเปิดครับเพื่อนๆ
ใกล้สุก
โอ้นี่คือพระจันทร์ สวยมากทีเดียวครับ ใครไม่ชมผมก็ชมของผมเองครับสวนสบายๆ
ครับ ไก่สุกแล้วครับ ไก่สุกแล้วครับ
อ๋อไก่สุกแล้วครับเพื่อนๆมาดูไก่ครับไก่มาดูไก่ครับ <laughs> นี่ครับ โอ้โหนี่ครับไก่ครับไก่ ย่างสูตรปากจุดินครับ
กำลังได้ที่ครับ
กำลังได้ที่หอมทีเดียวครับ
อันนี้ด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งก็สวยครับ
อ๋อ
กำลังหอมเลย
เอาตะไคร้มามัดไว้ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับไก่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
สูตรของทีมปากจูดิน อู้เป็นสูตรที่น่าสนใจทีเดียวครับ ผมว่าเอาไปขายแฟรนไชส์เนี่ยรวยแน่เลยครับ <laughs>
สุดยอดใช่ไหมครับ
เออสุดยอดเลยนะ อันนี้ก็เฮียต้นนะครับเฮียต้นเป็นหัวหน้าแก๊งทีมปากจูดินครับ สุกแล้วเอาไปเด้อ <laughs> หิวหิวแล้วหิวแล้ว
หิวแล้ว
อีกแป๊บหนึ่งครับไม่เกิน5 นาทีครับ
อีก5 นาทีเราก็จะได้กินไก่แล้วครับ
อดใจรอครับอีกนิดเดียว
โอ้ ทุกคนนั่งรอกินไก่ด้วยความหิวโหยกับเพื่อนด้วย
เป็นตัวกินไก่
อ๋อเป็นตัวกินไก่นะครับ
ของกาวนี่ขอโยนลงน้ำก่อน
เอาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเลื้อยตามมากิน
<laughs> โอ
เล่นได้เล่นได้
้
ตอนนี้อยู่ชุมชนเล่นได้
ครับครับ ไม่ได้ครับ
แต่กลับห้องก็อีกเรื่องนึง
โอ้เพื่อนๆครับบรรยากาศที่สวนสบายสบายยามค่ำคืนนะครับ นี่ หัวหน้าชาญวิทย์ดีใจด้วยนะครับ
สุดยอดครับ
หัวหน้าอาร์ตดีใจด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้การที่ชี้แนะครับ
ไอ้ ต้นก็รออีก2 ปีมั้ง <laughs> เฮ้ยไม่ใช่เอก
เอ๊ะ
ครับ
เอกเอกเออรออีก2 ปีใช่ไหมบีสิ
6 7 8 พอดี
พอดีครับ 2 ปีพอดี
อันนี้ก็อีก2 ปีฮะ
เออ
2 ปีกันหมดเลย
เอออีก2 ปี อยากเห็น
ยังค่ะอีกสามค่ะ
อยากเห็นคนเป็นหัวหน้าหน้าตาสวยๆเออ
หัวหน้าหน่วยหญิง
สำหรับ
ได้ครับ
อีกท่านหนึ่งนะครับ ก็อีก2 ปีเนาะ
2ปีครับ 2
อีก 2 ปีโอเค
โอ้ยยอมสู้ซีนี่หว่าสอง
บอกว่าจะตามไป ก็เลยว่า โอเค เดี๋ยวตามมาเด้อ แล้วก็ จวด
เพราะว่าเขาเป็นคนบอกผมเองว่าพี่ต้น อ๋อเหรอครับ
ไปเอาเบียร์มาหน่อย
หัวหน้าการเงินให้หนึ่งลัง้
โอ
โอ้หัวหน้าการเงินให้เหรอ
ฟัง ครับ
โอ้ยเราคิดเข้าใจผิดคิดว่าชาญวิทย์ให้มาหนึ่งลัง <laughs> เอ้ย
โอ้หัวหน้าชันวิทย์ครับหัวหน้าชันวิทย์ครับ
อ๋อหัวหน้าชาญวิทย์โอเคโอเคโอเค
ครับหัวหน้าชันวิทย์ อ้าว
อาจารย์วิทย์จวดไปแล้วครับ
ขอบคุณจากใจ ขอบคุณจากสวนสบายสบาย
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
บรรยากาศสุดยอดครับใช่
มาต้องมาชมบรรยากาศบรรยากาศสุดยอดมาก
ไอ้ครั้งก่อนเอกไม่ได้มาเนอะใช่ไหม
แต่ว่าติ๊บอยากมามากเลยนะครับลุงหมิง
ติ๊บคือใครอ่ะ
ติ๊บเนี่ยอยากมามาก
สุพัฒน์ครับ
อ๋อไอ้ติ๊บที่ไปประชุมอ๋อ
เดี๋ยวจัดใหม่อีกรอบ
เออเดี๋ยวมาอีกเทื่อนึงบอกเป็นหยัง
สองเที่ยวกันเลยครับสอง
รอบหน้ากินหมูป่า
เออ2 เดือน3 เดือนก็ได้มา
เนี่ยครับ
เอามัน
ถ้า
เดือนละ
เจ้าภาพบ่เบื่อหน้าก่อนนะ
บ่เบื่อมาโลดมาโลด
อยากได้ใส่ยาขาหยาก่อนนะ
เออยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ
ปลาดุกเบิดแล้วหน่อไม้เบิดแล้วเออ
น้องใหม่เอายังน้องใหม่เอายัง
น้องใหม่ น้องใหม่ว่าเบิร์ดจังไหนอาจตัดจนเบิดเลย
แล้วครับ เยอะมากหน่อไม้
เออ
ว่าที่หัวหน้าหน่วยตัดจนหมดเลย
วันนี้มี เพื่อนๆมาเยี่ยมที่สวนสบายๆนะครับ ก็ ตัดหน่อไม้ไปพอสมควรทีเดียว ผมก็ถามว่ารู้วิธีตัดมาจากไหนนะครับเพื่อนๆเขาบอกว่าดูจากคลิปใน YouTube ของช่องสวนสบายสบาย
จิ้มแล้วแทงแล้วหัก
อ๋อจิ้มแล้วแทงแล้วหักครับ
เป็น step ไปเลย จ้วงปึ๊ดงัก
เออ
ปั๊บ
วันนี้ก็ทำกับข้าวกินอร่อยๆกันนะครับ ก็มีได้ปลาดุกจากหนองสระสวนสบายๆมา 2-3 ตัวนะครับ แล้วก็ไปจับไก่แถวรอบๆสวนสบายๆมา5ตัวเพื่อนๆโอ้ไก่บ้านเขาเรียกไก่บ้าน
ไก่ปลา
ไก่บ้าน
นึกว่าไก่หลงมา
<laughs> โอ
นี่ครับ
้
เราย่างสด
โห
เราดึงเนื้อมันมา
รู
แล้วมาห่อกับใบชาพู แล้วก็เอาแจ่วบอง
ใบชาพูอีหยังใบชาพู
ใบชาพูคือ ใบอีเลือด
ใบ
ใบอีเลือดนางเลือด
ผักอีเลิศ
แล้วก็เอาใส่แจ่วบองแล้วก็ห่อครับ
อ๋อ
รสชาติมันจะหอมมาก
เอาแล้วก็เอาเข้าปาก
ก็คือ
แล้วเอาเข้าปากครับ เป็นไงครับ
<laughs> โอ้ยแสบ
ปลาแดกเป็นตัวเลย
เอาวิธีการนะครับเพื่อนๆ
โอ้ย
หัวหน้าเลยหัวหน้ายืนหน้ามาเลย
ก็คือเอาไก่ย่างนะครับฉีกออกมา
มันไม่อร่อยผู้ช่วยต้องให้กาวทำให้กินอร่อย
เป็นชิ้นพอคำ แล้วก็ ใส
ถูกครับ
เดี๋
่
ยวขออนุญาตครับ
ฮะ
ขอให้เปลี่ยนคนฉีกแล้วทำแบบเมื่อกี้อีกรอบขออนุญาต
อ๋อ
อร่อยเมื่อกี้ไม่อร่อย
อันนี้ไอ้ปากจูดินนะครับปากจูดินมันห่
เอาไหมลูกพี่
ครับ
อไก่
เปลี่ยนคนหน่อยเล่าไหม
ครับปากจูดินครับ
อ๋อ
ปลาแดกเป็นโต
เอาไหมเอาไหมเอาขออนุญาต
ใส่ผู้ใดสิห่อไอ้กาวห่ออ๋อไอ้กาวจะห่อ
คนหอ ใส่แจวด้วยใส่แจวนำ
โอ้ย
เมื่อกี้บอแซ่บ
ช้อนเลยตักเลย
กาวห่อไข่เอ้ยไม่ใช่กาวห่อไก่นะครับกาวห่อไก่ไม่ใช่กาวห่อไข่นะครับ
โอ้ย
โอ้ยปลาแดกเป็นโต
เอาไก่มาใส่นะครับแล้วก็เอาปลา
เนี่ยครับพี่ไกรราช
เอาแจว
โอ้
โปะลงไปแล้วก็ห่อด้วยใบ
นี่เนาะอันน่ะ
ชาพูหรือใบอีเลิศ
อ้าปากทาแม่คน
เลิศนะครับใบเลิศนะครับ
อ้าปากทาเป็นยังไง
อาปาก อาปากอาปาก
เอาป้อนโตสิป้อนไผโตสิป้อนผู้ใด
เอาแน่นี่เราทาอยู่
เอา
ปลาแดก
เลยเอ้
โอ้
ย
เออ
เดี๋ยว
เอ้ย
โอ้โห
ธรรมดา
ดมว่ามีปลาแดกหลายบอแล้ววะ
เป็นไงครับ
โอ้ย
มีล้าคนที่เก่า
โอ้ย
เฮ้ย
เยี่ยม
ผมเห็นงูอยู่แถวนี้อ่ะ <laughs> โอ
ไม่แซบ้ก็บอกว่าแซบครับ
คำแรกคือโมยกโป
สุดยอดสุดยอด
น้องหนุ่มเขาดูแลดี ครับ
คำแรกคือโมยกโป
เกาโมเมนต์ยังที่ มิ้น
น้องกาวนะครับน้องกาวเธอสวยมากเลยครับสวยอยู่คนเดียว
9 โมงเช้าครับ
นี่สวยสวยที่สุด
9 โมงเช้า
ตื่นสวยตลอด <laughs> แล้วก็อันนี้ก็แฟนน้องกาวนะครับชื่อฮะน้องเวเลกูด
หมอนี่แหละมันส่งสัญญาดูนี่
มาอยู
ทำมันได้อยู่
่แถวโซนชายแดนนี่อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นนะ <laughs> น้ำหนักเพิ่มอันนี้ก็มิสเตอร์เอกนะครับมิสเตอร์เอกโอ้หล่อมากทีเดียวครับถ้าลด
มือหนึ่งครับ
น้ำหนัก อันนี้ก็
กินเลยขนม
พี่ชาญวิทย์นะครับ พี่ชาญวิทย์
อันนี้ก็มือหนึ่งขึ้นเขาครับ ขึ้นเขา
พี่ชาญวิทย์
ขับรถขึ้นครับ
วิ่ง วิ่งเก่งมากเลยครับผมต้องหนีเมียเก่งมากเลย
ไม่ใช่ครับขับรถ
ผมชอบดอย
ไอ้คนนี้เนี่ยน้องอาร์ตนะครับน้องอาร์ตโอ้โห
โอ้ เนียนมากเลย
หล่อมากเลยครับ
เนียนมากเลย
ดูหน้าชัดๆหน่อยน้องอาร์ตโอ้โหหล่อจริงๆ
อร่อยมากครับขอบคุณครับ
ลูกศิษย์ได้อาจารย์ไม่ได้
พอดีมากินข้าวป่ากันนะครับโดยแก๊งปากจูดินนี่เขาเป็นพ่อครัวนะครับ หมดไก่ไปแล้ว5 ตัวนะครับ
อร่อย
ตอนนี้ยังเหลือปลาดุกอีก2 ตัว ยังมี
คอ
อยู่อีกอยู่
อันนี้คือ
โอ้ย
อันนั้นตะไคร้ครับ
หัก
อ๋อตะไคร้ก็คือกินไก่ย่างกับตะไคร้นะครับ
ตะไคร้ ตะไคร้เราจะเอามาพันกับไม้ย่างครับ
อ๋อ
เวลาย่างมันจะหอมขึ้นมาครับ
อันนี้เป็นเทคนิคของทีมปากจูดินนะครับที่
เวลาย่างมันจะหอมขึ้นมาครับ
เอาไก่มาเสียบไม้ย่างนะครับแล้วก็เอาตะไคร้นะครับมาห่อ บริเวณไม้ไผ่ด้วยนะครับเวลาเอาไปย่างก็จะได้กลิ่นตะไคร้ปนออกมาในไก่ด้วยนะโอ้สุดยอดเลยครับ
เหมือนกับตัวนี้ครับผู้การนี่ครับ
ใส
นี่ครับ
โอ้ย
เหมือนกับตัวนี้ครับ
โอ้อันนี้เพื่อนๆครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหไก่ครับไก่กำลังย่างโอ้โหหอมฉุยเลยครับเพื่อนๆแล้วก็อันนี้ก็เป็นตะไคร้นะครับเอามาพันไว้บริเวณปลายไม้ย่างนะครับเพื่อให้กลิ่นมันหอมเพิ่มความหอม ของไก่ย่างนะครับอันนี้เป็นไก่ย่างสูตรปากจูดินครับเพื่อนๆโอ้ผมว่าเนี่ยลิขสิทธิ์ไก่ย่างแบบนี้เนี่ยเอาไปขายทำเป็น แฟรนไชส์ได้เลยนะครับเนี่ยโอ้ สุดยอดสุดยอดโอ้โห น่ากินมากเลยครับเพื่อนๆ
ได้แล้วหนึ่งคลิป
พวกนี้มันกินไก่หมดไปแล้ว5 ตัวเพื่อนๆ
เหลือแต่ซากแหละครับ
<laughs> โอ้ ท่านไกรลาด
ครับผม
แล้วจิ้มอีหยังอยู่เลยนะ
สุดยอดครับ
โอ้
สวรรค์บนดินครับวันนี้สวรรค์บนดินครับ
โอ้ โอ้โห สุดยอดเลยครับ
บรรยากาศดีมากครับเนี่ย
บรรยากาศดี
ให้ชมเลยครับ
อ๋ออันนี้คือบรรยากาศของสวน
พระจันทร์นี่ แสงจันทร์สาดส่องครับผม
สบายๆนะครับเพื่อนๆดูแสงจันทร์ครับโอ้โหสวยทีเดียว อู้สวยจริงๆคืนนี้เนี่ย ฝนไม่ตกครับฝนไม่ตก
แต่สงสัยจะลืมบอกข้างหลัง
บรรยากาศ
ดูแต่บอกที่
สบายๆ เพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สวนสบายๆด้วยนะครับ โอ้
หมดไปอีกแล้วครับ
หมดไปอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเพื่อนๆ